อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ดิฉันชื่อนางสาวนูรฮาซีกี นาวี เลขที่เก้าค่ะ ดิฉันนางสาวอาฟีนี หะมะ เลขที่ สิบหก ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวนูรอามานียะ เลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ วันนี้เราจะทำโจทย์การดุลแบบครึ่งปฏิกิริยาค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาหา
เลขออกซิเดชัน
ออกซิเดชันนะคะ
S N เลขออกซิเดชันยาเท่ากับบวกสอง พอ M N ก็แบ่งครึ่งก่อนค่ะ ก็คือ O ยกลบสองคูณแปดเท่ากับ เอกคูณสี่เท่ากับเอ่อลบแปด ก็คือยาจะเซ jadi ลบเจ็ด ลบแปดนี่ลบแปดลบแปดปตุลบปตุมากินลบลบหนึ่ง ยายฮะเท่ากับลบเจ็ด บวกสอง ก็คือห้า
มาค่ะแล้วก็จับคู่กันค่ะ S N คู่กับ S N ค่ะ M N
ก็คือเพิ่มสอง
เพิ่มสองค่ะ เก่งมากค่ะ
M N
คู่กับ M N ค่ะ
ลบห้าอย่าลดลดลด
ห้า
ลดห้า เอ๊ะเอ๊ะ tak ada pula. Oh, tak ada pula.
คูณหนึ่งค่ะ ข้างบนก็คูณหนึ่งค่ะ เก่งมากค่ะตบมือแปะแปะค่ะเท่ากับห้าคูณเท่ากับห้า สองคูณหนึ่งเท่ากับสอง แล้วก็แยกครึ่งกันค่ะ
Betul bagi แยกหา radian eh radian eh.
ต่อไปเราจะมาแยกครึ่ง
เสียงดังหน่อยค่ะไม่ได้ยินค่ะ
Reduction และก็ oxidation นะคะ
พี่เสียงดังหน่อยค่ะ พี่กับอ๊อฟค่ะพี่
Reduction
เรเดียนก็คือ M N ได้ M N O สี่ ขอตัว M N O สี่ลบตัวประตูบวก H เหรออ๋อ lupa บวกห้าอิเล็กตรอน M N สองแล้วก็ออกซิเดชันต่อค่ะ ออกซิเดชันก็คือ S N บวกสอง
Dame ni
ประตู P S N สี่บวกแล้วก็อิเล็กตรอนยอเท่าบวกสองอิเล็กตรอิเล็กตรอน
Boleh
หลังจากนั้นเราก็เอ่อมาดุน O ไหมก็ดุน H dulu
เราจะมา
ดุน O ก่อนดุน O ดุน O
โอฝั่งนี้มีเท่าไหร่คะ
O สี่ตัวก็คือ H สี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ห้าอิเล็กตรอนประตู P M N สองบวกบวกสี่ H ค่ะโอเคมาสุ
ตรงนี้เท่าไหร่คะ
บวก H ทู O สี่ สี่ H ทู O ค่ะขีดเส้นไปเนี่ยนี่ไงแล้วก็เป็นยาเส้นใช่ค่ะเก่งมากเลย
ต่อไปครั้งนี้เรา
ไม่มี O
เราตั้งตรงนั้นก่อน
อ่าเอ่อหลังจากเราดู O โอเคได้เลยค่ะดู H กันนะคะตาเปิดเจเจดู H ถ้า H นี่kita kena
ค่า H ฝั่งนี้มีเท่าไหร่คะ
เออแปดค่ะก็คือ M N O C ลบบวกห้าอิเล็กตรอน Lepas tu buat แปด H เหรอ Pandai weh.
Eh, tak nampak.
Itu dah. Kenapa sikit?
Dapat sikit.
Bukan tak nampak ตัวเลข
Eh, tak nampak kau ni.
sikit bang.
Eh,
Dah nampak telik mana?
Muja duk banyak gitu zoom.
Dah nampak telik mana?
Eh?
Dah nampak telik mana?
Bukan, ya bang eh.
Oh, tu betul.
ฝั่งนี้มี H ไหมคะ
ไม่มีค่ะ ก็คือตั้งแบบเดิมใช่ไหมคะ หลังจากเราดุนkita mari apa?
ต่อไปเราจะมา
หาอิเล็กตรอนเท่ากัน
Redox. Eh, dah lah.
อิเล็กตรอน
Eh, elektron, elektron.
ทำให้ E เท่ากัน
อิเล็กตรอนฝั่งนี้ก็คือฝั่งหอเรเดียนก็คือต้องคูณสองฝั่งออกซิเดชันก็คือต้องคูณห้าโอเคค่ะ Tak mana dah lah. ดุลอิเล็กตรอนใช่ไหมคะ เอ๊ะทำอิเล็กตรอนเท่ากัน <laughs> ก็คือฝั่งนี้ก็คือต้องคูณสองตลอดแนว ฝั่งนี้ต้องคูณห้าตลอดแนว ฝั่งนี้ก็คือสอง เอ็ม เอ็น โอสี่
จะสลับอิเล็กตรอนเหรอ
อ๋อนี่ยังไม่สลับอิเล็กตรอน เดี๋ยวแค่คะแนนว่าอิเล็กตรอนเท่ากันเนี่ย
อ๋อ อ๋อสอง
บวกสิบอิเล็กตรอน แล้วก็บวกสิบหก H บวก ก็คือสอง เอ็ม เอ็น สองบวกแปดก็คือห้า เอส เอ็น สองบวกห้า เอส เอ็น สี่บวก แล้วก็สิบอิเล็กตรอน
แล้วก็ตัดเลยค่ะ
เราสามารถตัดอิเล็กตรอนได้เลยใช่ไหมคะอ๋อเท่ากันได้เลยค่ะ very good เลย Mana pula?
ข้อหกเรามาหารีดอกกันนะคะ
อ่าเรามาทำรีดเอ้ย dapat roh mani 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 ขีดเส้นปะอ่ะนี่แบบนี้อ๋อตัวอ๋อหกก็คือรีด็อกใช่ไหมคะสอง เอ็ม เอ สี่บวกสิบหก H แล้วก็บวก S N บวกสอง เอ สองบวกเอ้ห้าห้าห้ามาอ่ะมาอ่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์สอง เอ็ม เอ็น บวกสองสองบวกเอ้สองบวกสองบวกห้า เอส เอ็น สี่บวกจากนั้นเรามา
เรามาหา
ไม่ใช่จากกี่กับปะอะตอมอะตอมของ เอ็ม เอ็น ก็คือสองดูที่ เอ็ม เอ็น เอ็ม เอ็น Jadi saya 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 พี่นี่เลตเลตapa boleh tak? Letah letah lagi nak dun apa panggil nak dun pacu eh. Ya. Nak atom dulu boleh pacu boleh.
โอหลัว โอก็คือ โอคือ แปด ของผลิตภัณฑ์ก็แปด
M N สองสอง ข้างหน้าก็สองผลิตภัณฑ์ก็สอง
สอง H สิบหก
H สิบหก
แล้วก็อีฟ้าก็คือสิบหก
แปดสองสิบหกสิบหก S N ห้า
ห้าแล้วก็ห้า
ห้า ต่อไปประจุ ประจุรอบหนึ่ง
ดุลประจุดุลประจุ
ดุลประจุรอบหนึ่งเหรอ
ใช่
รอบหนึ่ง
รอบหนึ่งรอบสองรอบสอง
รอบหน้า อ่ะรอบสอง บวกหนึ
บวกสิบห่
งไอ้บวกสิบหก
ก
บวกสิบ
บวก
สิบ
สิบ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  ก็คือยี่สิบ่สี่
บวกสี
เอ๊ะให้เรายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ สี่บวกสี่
สี่บวกสี
บว่กศูนย์
แปดศูนย์ศูนย์
เอ๊ะ ศูนย์ศูนย์ อ่าสิบยี่สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบ
เท่ากับยี่สิบสี่ โอเค
ขอบคุณค่ะ